Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น หลังจากที่บีจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักชกจากจังหวัดหนองคายทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพลิกชนะทางด้านบูเซนัสซูเมเนรีจากตุรกีแชมป์เก่า สี่ต่อหนึ่ง เสียงในมวยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รุ่น หกสิบหก กิโลกรัมหญิงรอบ แปด คนสุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศพบกับอิมานเคริฟนักชกแอลจีเรีย ในวันที่ หก สิงหาคมนี้เวลาไทย สามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีซึ่งเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศซึ่งการเข้ารอบรองชนะเลิศของจันแจ่มทำให้เธอการันตีเหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อยแล้ว ส่วนเงินรางวัลที่จันแจ่มจะได้จากการคว้าเหรียญรางวัลครั้งนี้ตอนนี้การันตีแล้วหากได้เหรียญทองแดงได้แน่ๆ สี่ล้านแปดแสนบาทถ้ารับแบบแบ่งจ่ายโดยจะจ่ายเป็นก้อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเป็นรายเดือนในระยะเวลา สี่ ปีแต่หากรับงวดเดียวจะได้รับ สี่ ล้านบาท ในขณะเดียวกันนายสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมประธานที่ปรึกษาสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าการชกของจันแจ่มในรอบรองชนะเลิศซึ่งจะพบกับอิมานเคริฟนักชกจากแอลจีเรียสาวไทยเป็นรองความแข็งแรงแต่ฟอร์มการชกที่ผ่านมาในรอบ แปด คน เชื่อว่าจะมีโอกาสชนะได้ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักชกไทยหากชนะนักมวยแอลจีเรียได้ตนจะมอบเงินสดให้ หนึ่งล้านบาททันทีเมื่อกลับถึงประเทศไทย ความเคลื่อนไหวของทัพเทควันโดทีมชาติไทยที่มี สาม นักกีฬาความหวังได้โควต้ามาลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งประกอบไปด้วยเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ หยูบัลลังก์ทับทิมแดงรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมชายและใบเตยศศิการทองจันทร์ในรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงโดยทั้งหมดเดินทางถึงกรุงปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดโค้ชเชนายชัดชัยเชนำลูกทีมทั้งสามคนซึ่งประกอบไปด้วยเทนนิสพานิพักษ์หยูบัลลังก์และใบเตยศศิการลงฝึกซ้อมที่ปาร์คเดลสปอร์ตออกุสเดโรนโดยโค้ชเชได้เปิดใจว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บหรือน้ำหนักเกินไม่มีพยายามให้ซ้อมในสิ่งที่นำไปใช้ในการแข่งขันส่วนปัญหาเรื่องเกาะไฟฟ้า ที่คราวนี้หันมาใช้ของ เค พี แอนด์ พี ก็อาจต่างจากแบรนด์เดโดที่ใช้บ่อยๆเล็กน้อยตรงที่เตะให้แรงกว่าเดิมคะแนนถึงจะขึ้นแต่นักกีฬาก็เคยใช้ในการแข่งขันกลางปีมาแล้วซึ่งไม่มีปัญหาอย่างใด โค้ชเชได้บอกต่ออีกว่าสำหรับสายของเทนนิสมีการประกาศออกมาแน่นอนแล้วได้บายในรอบแรกโดยจะรอพบผู้ชนะระหว่างทีมชาติติมอร์เลสเตหรือทีมชาติโมร็อกโกซึ่งก็น่าจะเป็นโมร็อกโกที่ผ่านเข้ามาได้ส่วนในรอบแปดคนน่าจะเป็นทีมชาติอิสราเอลรอบรองน่าจะเป็นทีมชาติเม็กซิโกหรือทีมชาติโครเอเชีย เมื่อถามถึงการที่พาณิภัคเป็นความหวังสูงสุดมีการพูดคุยเพื่อลดความกดดันอย่างไรบ้างโค้ชเชได้บอกต่ออีกว่าก็ได้คุยกับเทนนิสแล้วเขารู้ดีว่าโอลิมปิกเกมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่พิเศษแต่ก็ไม่ต้องทำอะไรให้พิเศษคิดว่าเป็นรายการกลางปีรายการหนึ่งที่คู่แข่งน้อยลงเล่นให้สบายไม่ต้องกดดันแพ้ก็ได้แค่เล่นให้เต็มที่ก็พอ สำหรับการแข่งขันกีฬาเทควันโดในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้โดยประเดิมด้วยเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจจะลงแข่งขันในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ศึกเทนนิสในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่โรลองการอสในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในประเภทชายเดี่ยวโนวัค ยอโควิชอันดับสองของโลกจากเซอร์เบียลงสนามพบกับคาร์ลอส อัลคาราซมืออันดับสามจากสเปนซึ่งปรากฏว่าโนวัค ยอโควิชนักหวดชาวเซิร์ฟสานฝันในการคว้าโกลเด้นสแลมได้สำเร็จหลังถอนแค้นคาร์ลอส อัลคาราซคู่ปรับต่างวัยจากสเปนแบบสุดมันสองเซตรวด เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อสาม เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อสอง คว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่เขาเฝ้ารอมาครอบครองได้สำเร็จชัยชนะนัดนี้นอกจากจะเป็นเหรียญทองที่สองให้กับทีมชาติเซอร์เบียแล้วโนวัคยังกลายเป็นนักเทนนิสประเภทเดี่ยวคนที่ห้าในประวัติศาสตร์ที่คว้าโกลเด้นสแลมมาครอบครองได้สำเร็จอีกด้วยโดยกวาดมาแล้วทั้งหมดทุกรายการทั้งออสเตรเลียนโอเพ่นแชมป์เฟรนช์โอเพ่นแชมป์วิมเบิลดันแชมป์ ยู เอส โอเพ่นและล่าสุดแชมป์โอลิมปิก